เมื่อพ่อและแม่ได้เผลอทำในสิ่งที่ผิดพลาด และลูกๆบังเอิญรู้ความลับเข้าจึงได้หาวิธีแก้ไข บทสรุปของความอลวนจะเป็นเช่นไร เรื่องราวได้เริ่มขึ้นบนเรือควีนอลิซาเบธที่สอง เรือข้ามมหาสมุทรที่ล่องจากลอนดอนไปยังนิวยอร์ก มีคู่รักคู่หนึ่งแต่งงานกันบนเรือนั้น หลังจากนั้นหนังก็พา skip ข้ามมา สิบเอ็ด ปีกับอีก เก้า เดือนต่อมา ณ แคมป์วาเดน แคมป์สำหรับนักเรียนหญิงแห่งหนึ่งที่อเมริกา ได้มีนักเรียนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เธอมีชื่อว่าฮอลลี่ปาร์เกอร์ ฮอลลี่เป็นเด็กที่มีนิสัยร่าเริงแจ่มใส และก็ตรงไปตรงมา มาถึงปุ๊บก็ได้เพื่อนสนิทเลยสองคนอย่างไว จากนั้นทั้งสามคนก็ได้รู้ว่าพวกเขาได้พักอยู่บ้านหลังเดียวกัน จึงได้ช่วยกันแบกกระเป๋าเดินไปที่บ้านนั้น หลังจากนั้นก็ได้ปรากฏเด็กหญิงอีกคนหนึ่ง เธอเดินลงมาจากรถหรูซึ่งมาส่งโดยพ่อบ้าน เธอมีชื่อว่าแอนนี่เจมส์ หน้าตาถือว่าละม้ายคล้ายกับฮอลลี่ทีเดียว แอนนี่ได้ถูกเลี้ยงดูและสอนให้เป็นคนมีระเบียบ เธอจึงดูเป็นเด็กที่เรียบร้อย และก็มีมาดเป็นสาวหวาน หลังจากที่พ่อบ้านได้ตรวจเช็คสัมภาระที่นำมา ก็ได้ยื่นของฝากจากคุณตาให้หนึ่งอย่าง นั่นก็คือไพ่สำรับใหม่ โดยพูดติดตลกว่าบางทีคุณหนูแอนนี่อาจจะได้พบกับเซียนไพ่แห่งใหม่ในแคมป์นี้ก็เป็นไปได้ และก่อนจะจากไปก็ได้เต้นท่าทักทายประจำตัว ซึ่งทั้งสองคนนี้นับว่าเป็นพ่อบ้านและก็คุณหนูที่สนิทกันมากๆ ในค่ำวันนั้น แอนนี่และก็ฮอลลี่เกือบจะได้เจอกัน แต่เผอิญมีครูใหญ่ประจำแคมป์มายืนคั่นตรงกลางซะก่อน ในวันต่อมาแคมป์ก็ได้มีจัดกิจกรรมให้แข่งขันกันฟันดาบ ซึ่งฮอลลี่ก็เป็นแชมป์เก่า และก็เอาชนะเพื่อนทุกคนไปหมด จนไม่มีใครอยากที่จะแข่งด้วย จากนั้นแอนนี่ก็ได้เดินมาแล้วก็บอกกับครูว่าเดี๋ยวหนูจะหวดเจ้าหล่อนเอง ทั้งคู่ก็ได้สวมชุดฟันดาบแล้วก็ต่อสู้กัน ปรากฏว่ากลายเป็นแอนนี่ที่ฟันดาบได้เก่งกว่าฮอลลี่ และก็ทำให้ฮอลลี่เนี่ยพลาดตกลงไปในน้ำ ครูจึงตัดสินให้แอนนี่เป็นฝ่ายชนะ และในขณะที่แอนนี่จะยื่นมือออกไปเพื่อช่วยดึงฮอลลี่กลับขึ้นมา ฮอลลี่ก็แกล้งดึงแอนนี่ร่วงลงไปในน้ำ ทั้งสองคนก็เลยเปียกกันทั้งคู่ แต่เมื่อถอดหมวกออก คนในแคมป์ทั้งหมดก็ถึงกับตกตะลึง เพราะแอนนี่และฮอลลี่นั้นมีหน้าตาที่เหมือนกันมาก แต่ฮอลลี่ก็แก้เกี้ยว โดยให้แอนนี่ลองหันซ้ายหันขวา แล้วก็บูลลี่แอนนี่ต่างๆนานา พร้อมกับบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้เหมือนกัน แอนนี่ก็สวนกลับไปว่า สิ่งที่เราแตกต่างกันที่สุด นั่นก็คือฉันฟันดาบเป็นแล้วก็มีคลาส ส่วนเธอฟันดาบไม่เป็นแล้วก็ไม่มีคลาส แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะเข้ามาทะเลาะกันมากกว่านี้ ครูก็ได้เข้ามาห้ามแล้วก็แยกทั้งคู่ไป ตกมาถึงตอนค่ำ แอนนี่เนี่ยได้พาเพื่อนๆในบ้านตั้งวงเล่นไพ่โป๊กเกอร์ แล้วก็เป็นนางกินเพื่อนๆซะเรียบเลย แต่แล้วฮอลลี่ก็ปรากฏตัวขึ้น และก็พูดประโยคที่แอนนี่พูดตอนที่ฟันดาบ นั่นก็คือฉันจะหวดเจ้าหล่อนเอง พร้อมกับได้ท้าเพิ่มว่าถ้าใครแพ้จะต้องแก้ผ้าไปกระโดดน้ำด้วย ซึ่งแอนนี่ก็รับคำท้า แต่ในคราวนี้ฮอลลี่เป็นฝ่ายชนะ ซึ่งแอนนี่ก็ได้ทำตาม แต่ฮอลลี่กับเพื่อนๆ ก็ได้พากันแกล้ง โดยการวิ่งเอาเสื้อผ้าเนี่ยไปซ่อน นั่นจึงทำให้แอนนี่เห็นว่านี่คือการประกาศศึก ทั้งสองคนก็ได้แกล้งกันกลับไปมา แล้วก็ค่อยๆทวีความรุนแรงมากขึ้น แม้ว่าทั้งคู่จะมีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายกัน แต่ด้วยความที่นามสกุลเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็มาคนละประเทศเลย ก็เลยไม่มีใครเอะใจว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า จนกระทั่งมาถึงคราวที่ฮอลลี่ได้แก้แค้นแอนนี่กลับบ้าง โดยการเข้าไปจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ฮอลลี่ที่แอบยืนดูผลงานตัวเองจากภายนอกก็หัวเราะอย่างพอใจ แต่แล้วก็เกิดการผิดแผนขึ้น ครูใหญ่ได้เข้ามาตรวจห้องนอนของแอนนี่ ฮอลลี่จึงรีบพยายามขวาง แล้วก็บอกว่าภายในเละมาก เพราะมีเด็กกำลังป่วยอยู่ด้วยโรคติดต่อที่ร้ายแรง เมื่อครูใหญ่ได้ยิน นั่นก็ยิ่งต้องรีบเข้าไปดูเด็กโดยเร็ว แต่ฮอลลี่ก็ยังพยายามขวางต่อ จนกระทั่งแอนนี่มองเห็นจากหน้าต่าง จึงรีบเปิดม่าน แล้วก็บอกกับครูใหญ่ว่าข้างในนี่โอเค ครูใหญ่จึงได้เปิดประตู และนั่นทำให้ครูใหญ่โดนกับดักที่ฮอลลี่ได้วางเอาไว้ สภาพก็เละเทะไปหมด จนในท้ายที่สุด ครูใหญ่ได้สั่งให้ฮอลลี่และแอนนี่เก็บของ แล้วก็ให้ทั้งคู่ไปอยู่ที่บ้านพักเดี่ยว ในตอนแรกแอนนี่และก็ฮอลลี่ก็คอมเมนต์ใส่กัน และก็ไม่ยอมพูดคุยเจรจากัน แต่แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่ฝนกำลังตกและก็ลมพัดแรง ฮอลลี่กำลังพยายามที่จะปิดหน้าต่าง แต่มันก็ฝืดจนปิดไม่ได้ แอนนี่เห็นดังนั้นจึงวิ่งเข้าไปช่วย และก็ปิดหน้าต่างสำเร็จ ทั้งคู่จึงได้เริ่มพูดคุยกัน ทั้งสองคนได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆ ว่าบ้านอยู่ตรงไหน อายุเท่าไหร่ จนทำให้ทราบว่าทั้งสองคนเกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาเหมือนกัน แถมยังรู้อีกว่าทั้งสองคนชอบกินโอริโอจิ้มกับเนยถั่วเหมือนกัน และก็แพ้สตรอเบอรี่เหมือนเหมือนกันด้วย นั่นก็ยิ่งแปลกไปใหญ่ เมื่อทั้งคู่สนิทกันมากขึ้น จึงได้คุยกันเรื่องครอบครัว และมันก็ยิ่งแปลกเข้าไปอีก นั่นเพราะว่าฮอลลี่อยู่กับพ่อ โดยที่แม่ของฮอลลี่นั้นได้เลิกรากับพ่อไปละ และฮอลลี่เองก็ยังไม่เคยเห็นหน้าแม่ด้วย ด้วยความที่ฮอลลี่เนี่ยถูกพ่อเลี้ยงมาด้วยตัวเอง นั่นจึงทำให้ฮอลลี่มีนิสัยแมนๆ เป็นคนเปิดเผย ฝั่งแอนนี่เองก็เล่าว่าตัวเธอเองโตมากับแม่ที่ลอนดอน ส่วนพ่อก็ไม่เคยเห็นหน้าเช่นกัน เพราะพ่อกับแม่เนี่ยก็เลิกกันตั้งแต่เด็กๆ แต่ตัวเธอเองก็ได้มีรูปของพ่อ ซึ่งถูกฉีกขาดแบ่งครึ่งออก ทางด้านฮอลลี่ได้ยินอย่างนั้น ก็ยิ่งใจแป้วใหญ่ เพราะตัวนางเองก็ได้มีรูปของแม่ ซึ่งถูกฉีกขาดแบ่งครึ่งเช่นกัน ทั้งสองคนจึงได้ตกลงว่าจะสลับกันดูรูปของพ่อและแม่ของทั้งคู่ แต่เมื่อทั้งคู่นำรูปออกมา รูปทั้งสองก็ได้ต่อกันสนิท และนั่นก็โป๊ะเชะเลยครับ นั่นแปลว่าฮอลลี่และแอนนี่นั้น แท้จริงแล้วเป็นคู่แฝด และพ่อกับแม่ของทั้งสองคนก็ได้หย่าร้างกัน แล้วก็ตกลงที่จะแบ่งลูก ทั้งสองคนจึงได้เข้ากอดกันด้วยความดีใจ ในคืนนั้นทั้งสองคนได้คุยกัน และก็ได้พบว่าพ่อและแม่ของทั้งคู่ยังไม่ได้แต่งงานใหม่ และก็ไม่ได้มีความคิดที่จะแต่งงานใหม่ด้วย ฮอลลี่จึงได้มีไอเดียบรรเจิด นั่นก็คือให้แอนนี่และฮอลลี่สลับตัวกัน เพื่อจะได้ไปเจอกับพ่อและแม่ของทั้งคู่ที่ยังไม่เคยเจอเลย ฝั่งแอนนี่เอง แม้จะแย้งอยู่ในตอนแรก แต่เมื่อคิดคิดดู ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งพ่อกับแม่ได้รู้ว่าเธอถูกสลับตัวกัน พวกเขาก็ต้องเอาทั้งสองคนมาสลับคืน และนั่นก็อาจจะทำให้ทั้งคู่มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง แอนนี่จึงได้ยอมตกลง และแผนการดัดหลังพ่อกับแม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ระหว่างที่อยู่ด้วยกันนั้น ทั้งสองคนก็แลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัว รวมถึงเลียนแบบลักษณะของกันและกัน จนกระทั่งวันปิดค่ายมาถึง มาร์ตินพ่อบ้านก็ได้มารับแอนนี่ที่สนามบิน แต่ตอนนี้ฮอลลี่ได้สลับตัวไปแล้วนะครับ ทั้งสองคนได้เต้นท่าทักทายกัน ซึ่งแอนนี่ได้สอนกับฮอลลี่เรียบร้อย ฮอลลี่นางจึงเต้นทักทายกับมาร์ตินอย่างเป็นปกติ มาร์ตินจึงได้พาฮอลลี่กลับไปที่บ้านที่อังกฤษ เมื่อถึงบ้าน ฮอลลี่ก็ได้กอดกับคุณตา และก็ได้ไปทักทายกับคุณแม่ ซึ่งตัวเองปรารถนาที่จะเจอตั้งแต่เด็ก แม่ก็ได้ทักว่านางเจาะหูรวมถึงตัดผมเนี่ยสวยดีทีเดียว หลังจากนั้นคุณแม่ก็ได้พาฮอลลี่ไปทัวร์ลอนดอน รวมถึงพาไปที่สตูดิโอ คือแม่ของฮอลลี่และก็แอนนี่เนี่ยเขาเป็นคนออกแบบชุดแต่งงานที่ค่อนข้างดังทีเดียวนะครับ เป็นดีไซเนอร์ แล้วก็มีสตูดิโอส่วนตัวด้วย ฮอลลี่ก็ได้พบว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยค่อนข้างเป็นสาวมั่น และก็ทำงานเก่ง ถือว่าคุณแม่เนี่ยเจ๋งสุดๆไปเลย ชีวิตของฮอลลี่ตอนนี้ก็แฮปปี้สุดๆ ตรงข้ามกับแอนนี่เลย ซึ่งกำลังจะเจอปัญหาใหญ่นะครับ ตัดข้ามมาที่ฝั่งของแอนนี่ ซึ่งนางสลับตัวปลอมเป็นฮอลลี่ แล้วก็นั่งเครื่องบินไปลงที่สนามบินนาป้า พ่อก็ได้ขับรถมารับ แล้วก็พาเธอกลับไปที่บ้านที่อยู่แคลิฟอร์เนียเหนือ ซึ่งพ่อได้ทำไร่องุ่น แอนนี่เนี่ยปลอมเป็นฮอลลี่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ด้วยธรรมชาติของนางที่ค่อนข้างเป็นคนเรียบร้อย ทำให้พ่อแล้วก็เชสซี่แม่บ้านสังเกตเห็น แต่ก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร เข้าใจว่าลูกตัวเองอาจจะโดนอบรมที่แคมป์ถึงสองเดือน ก็เลยเรียบร้อยขึ้น แต่ก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเจ้าแซมมี่ หมารักของฮอลลี่เนี่ย มันไม่ยอมเข้าใกล้แอนนี่ แถมมีทีท่าจะกัดซะด้วย แต่นั่นก็เป็นเพียงปัญหาเด็กๆเท่านั้นเอง ตอนนี้แอนนี่ก็กำลังเพลิดเพลิน และก็ได้รับความอบอุ่นจากพ่อที่ตัวเองโหยหามานานเช่นกัน จนกระทั่งพ่อบอกให้ออกมาข้างนอก และก็จะแนะนำสาวคนใหม่ให้รู้จัก ซึ่งแอนนี่ก็ได้ถามกับเจสซี่ว่าเธอเป็นใคร เจสซี่ก็พูดประมาณว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นช่วงนี้พ่อกับสาวคนนี้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ด้วยวัย สิบเอ็ด ขวบ เก้า เดือน แอนนี่ก็พอจะเดาได้ทันทีว่านี่คงจะเป็นกิ๊กกิ๊กคนใหม่ของพ่อ เมื่อแอนนี่ได้ออกมาแล้วก็ได้ทำความรู้จัก เธอก็รู้สึกไม่ค่อยชอบขี้หน้านางเท่าไหร่ และก็ยังรู้สึกว่าแม่สาวเมโลดิกเนี่ยไม่ได้รักพ่อนางจริงๆ แต่ที่มาคบนั้นก็เพราะเพื่อเงิน แอนนี่จึงได้เปิดวอลโดยการแกล้งกระโดดลงในสระและให้น้ำเนี่ยกระเด็นไปใส่เมโลดิก ทางด้านเมลดิกก็พยายามจะข่มแอนนี่โดยการพูดพยายามยั่วให้แอนนี่โกรธและก็บอกว่าพ่อได้พาไปขี่ม้าหวังว่าแอนนี่จะไม่โกรธที่นางได้ขี่ม้าของเธอ แอนนี่จึงสวนกลับมาว่า ม้าของเธอนั้นชินกับคนแปลกหน้าอยู่แล้ว มันเป็นธรรมดาเพราะพ่อพาสาวๆมาที่บ้านบ่อยๆโดยการพาไปขี่ม้าที่แสนวิเศษและก็จะปิดท้ายด้วยการดื่มไวน์สุดหวงของเขา พูดไม่ทันขาดคำพ่อก็เดินถือขวดไวน์มาและก็บอกว่านี่ไงไวน์พิเศษสุดหวงของผมซึ่งก็ตรงกับคำที่แอนนี่ได้พูดไปพอดีนั่นจึงถือได้ว่ายกแรกนี้เจ้าหนูแอนนี่เป็นฝ่ายชนะ แม้ว่าแอนนี่จะพูดโชว์ปากแจ๋วยังไงแต่นางก็รู้ว่าเมียดิกเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่และก็เอาพ่อนางซะอยู่หมัดเลย ในคืนนั้นนางจึงแอบโทรศัพท์ไปบอกฮอลลี่ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ฝั่งฮอลลี่ซึ่งตัวเองกำลัง happy มีความสุขอยู่ก็บอกให้แอนนี่พยายามแยกเขาสองคนจากนั้นก็แกล้งทำสายหลุดไป ในวันต่อมาพ่อได้พาแอนนี่ไปขี่ม้า และก็พยายามถามถึงเมียดิกว่าเธอเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งแอนนี่ก็บ่ายเบี่ยงเพราะรู้อยู่แล้วว่าพ่อนางจะพูดเกี่ยวกับการแต่งงานใหม่ของเขา ในบ่ายวันนั้นแอนนี่ก็หนีกลับมาที่บ้านพร้อมกับนั่งคิดวิธีการที่จะทำยังไงดีให้พ่อแล้วก็เมลดิกแยกจากกันปรากฏว่าเจสซี่สังเกตเห็นจึงได้เข้ามาถามถึงปัญหาว่ามีอะไรให้ช่วยไหมแอนนี่จึงอุทานออกมาด้วยความตกใจ เจสซี่ด้วยความที่นางเป็นพี่เลี้ยงฮอลลี่มานานนางก็สังเกตเห็นความแปลกประหลาดตั้งแต่ฮอลลี่กลับมาคราวนี้ก็ดูเป็นเด็กเรียบร้อยขึ้นแม้แต่อุทานยังเรียบร้อยเลยนางก็เลยถามว่ามีอะไรจะปรึกษาหรือเปล่าอย่างเช่นทำไมถึงเป็นเด็กเรียบร้อยขึ้นและทำไมแซมมี่หมารักไม่ยอมเข้าใกล้เธออีกเลย แอนนี่นางจึงสารภาพออกไปว่าเธอไม่ใช่ฮอลลี่แต่เป็นแอนนี่ เมื่อเชสซี่ได้รู้ก็ดีใจใหญ่รีบเข้ามากอดแอนนี่เพราะนางเนี่ยคิดถึงแอนนี่มากไม่ได้เจอแอนนี่เลยตั้งแต่นางเกิดพร้อมกับร้องไห้และก็จะเข้าครัวไปทำอาหารที่แอนนี่ชอบมาให้ระหว่างนั้นพ่อได้เข้ามาเห็นแล้วก็สังเกตความผิดสังเกตของแอนนี่รวมถึงเชสซี่ด้วยแต่พ่อนางก็ไม่ได้เอะใจอะไรพอระหว่างนี้พี่นิกแกกำลังหน้ามืดเลย เมื่อตามแอนนี่มาทันพี่นิกแกก็รีบเปิดประเด็นกับลูกถามว่าถ้าพ่อจะรับเมลดิกมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเนี่ยลูกจะคิดยังไงฮอลลี่แอนนี่ได้ยินก็ใช้ไหวพริบทำเป็นเฉยเฉยอีก แต่ก็แสดงทีท่าดีใจบอกว่ายอดไปเลยค่ะพ่อหนูหวังจะมีพี่สาวตัวโตๆมานานแล้ว แล้วก็แกล้งตีเนียนทำเหมือนว่าพ่อนางจะรับเมลดิกมาเป็นลูกบุญธรรม ทางด้านพี่นิกก็อ้ำอึ้งอยู่พักนึงพอพูดอะไรไม่ออกแต่สุดท้ายก็รีบบอกว่าไม่ใช่พ่อเนี่ยจะแต่งงานกับเมลดิกนะลูกแอนนี่นางจึงโวยวายขึ้นมาเป็นภาษาฝรั่งเศสพี่นิกแกถึงกับต้องถามลูกว่าตกลงนี่ลูกพูดภาษาฝรั่งเศสได้เหรอ ซึ่งแอนนี่ก็แถไปว่าที่แคมป์เนี่ยเขาสอนให้แล้วก็โวยวายต่อว่าพ่อจะแต่งงานใหม่ไม่ได้นะเพราะมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจากนั้นนางก็วิ่งหนีไปพี่นิกแกก็มานั่งมึนอยู่หน้าบ้าน ไม่นานเมลดิกก็เข้ามานางจึงได้อาสาที่จะไปคุยกับลูกให้เมื่อสองสาวได้พูดคุยกันเมลดิกก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วหนูแอนนี่นั้นค่อนข้างที่จะฉลาดทีเดียวแล้วก็ดูจะรู้ทางนางไปทุกอย่างนางจึงได้พูดกับแอนนี่ไปว่าต่อให้เธอจะเห็นด้วยหรือไม่ฉันก็จะแต่งงานกับพ่อเธอในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าและในใจก็ยังจะคิดส่งฮอลลี่ไปที่โรงเรียนประจำที่ห่างไกลด้วยด้วยเหตุนี้แอนนี่จึงได้โทรแจ้งข่าวด่วนไปให้ฮอลลี่ทราบแล้วก็ให้ฮอลลี่หาวิธีพาแม่ไปเจอพ่อที่อเมริกาอย่างด่วนที่สุดแต่เมื่อคุยจบปรากฏว่าคุณตาเนี่ยได้ยืนฟังอยู่ด้านตู้โทรศัพท์ตาจึงได้แนะนำให้ฮอลลี่บอกกับแม่โดยตรงฮอลลี่จึงได้เข้าไปสารภาพกับแม่และก็บอกว่าเธอบังเอิญได้เจอกับแอนนี่ที่แคมป์ทั้งสองคนจึงได้วางแผนสลับตัวกันฮอลลี่บอกว่าเธออยากมาเจอแม่และก็หวังไว้ว่าวันหนึ่งแม่เนี่ยจะรักฮอลลี่ไม่ใช่ในนามของแอนนี่เมื่อแม่ได้รู้ความจริงก็รู้สึกสงสารลูกและก็คิดว่าที่เขากับนิกปาร์เกอร์ได้ทำนั้นมันเป็นความผิดพลาดมหันต์ฮอลลี่จึงได้บอกให้แม่รีบไปหาพ่อที่อเมริกาเพื่อจะได้แก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดพลาดให้มันถูกต้องพร้อมกับยุต่อว่าพ่อยังคงคิดถึงแม่อยู่ตลอดเวลาเลยทางด้านอลิซาเบธนางก็รีบเก็บข้าวของแล้วก็ขอร้องให้มาตินไปเป็นพี่เลี้ยงที่อเมริกาด้วยมาตินจึงได้เลือกชุดที่ดูดีที่สุดให้กับนาง ตัดข้ามมาที่นิโคลัสและก็มิลาดิกวันนี้ทั้งสองคนก็ได้ไปที่โรงแรมเพื่อจัดการเกี่ยวกับงานแต่งแล้วก็ยังมีพ่อกับแม่ของมิลาดิกมาด้วยหลังจากที่แนะนำทำความรู้จักกันทั้งหมดก็ได้แยกกันไปพักที่ห้องตัวเอง ทางด้านอลิซาเบธนางก็มาถึงโรงแรมในสภาพที่เมาแป๋เพราะนางตื่นเต้นที่ได้เจอกับนิกปาร์เกอร์คนรักเก่า ความจริงแล้วทั้งสองคนก็ยังคงรักและก็คิดถึงกันนะครับที่เลิกกันในคราวนั้นนั่นเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบที่ทะเลาะกันฮอลลี่ก็ได้บอกว่าพ่อรอแม่อยู่ที่โรงแรมแห่งนี้แต่เมื่อเดินเข้าโรงแรมไปอลิซาเบธก็ได้เห็นนิกกอดกับมิลาดิกแฟนใหม่โดยที่นิกเนี่ยก็ได้เห็นลางๆแถมยังมีสีหน้าตกใจมากที่เจออลิซาเบธอีกครั้งนางจึงได้ขึ้นไปที่ห้องพักและก็ได้เจอกับลูกๆพอเค้นถามก็พบว่ามันเป็นแผนการของลูกๆนางเองนิกพาร์เกอร์เนี่ยไม่รู้เลยว่าอลิซาเบธจะมามาตินกับเชสซี่ก็ทำท่าจะย่องหนีออกจากห้องอลิซาเบธจึงเรียกกลับเข้ามาแล้วก็ถามว่าทั้งคู่เนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่าซึ่งมาตินกับเชสซี่ก็รู้เรื่องบ้างนิดหน่อยเพราะฮอลลี่กับแอนนี่ได้เล่าให้ฟังเมื่ออลิซาเบธได้รู้ว่าทั้งหมดมันเป็นแผนการของคู่แฝดลูกนางแถมพี่นิกแกก็กำลังจะแต่งงานใหม่แล้วด้วยนางจึงต้องการแค่สลับลูกคืนในค่ำวันนั้นอลิซาเบธลงไปที่บาร์ของโรงแรมเพื่อหาเครื่องดื่มแก้แฮงก์แล้วบังเอิญได้เจอกับมิลาดิกมิลาดิกได้เห็นลายเซ็นของอลิซาเบธจากบิลเครื่องดื่มก็รู้ทันทีว่าเป็นดีไซเนอร์ชุดแต่งงานชื่อดังมิลาดิกจึงขอให้อลิซาเบธช่วยออกแบบชุดแต่งงานให้ซึ่งนางก็ได้ตกลงเพราะนางไม่รู้ว่านี่คือว่าที่ภรรยาใหม่ของนิกปาร์เกอร์แต่แล้วในวันต่อมาที่สระน้ำของโรงแรมทั้งหมดก็บังเอิญได้มาเจอกันพี่นิกได้เจออลิซาเบธอีกครั้งก็ตกใจมากถึงขั้นตกสระน้ำของโรงแรมเลย และเมื่อได้คุยกันอลิซาเบธก็เล่าให้นิโคลัสฟังว่าลูกๆของเราได้พบกันที่แคมป์และก็ได้สลับตัวไปหาเราพี่นิกแกก็เลยได้เข้าใจเรื่องราวและเมื่อเมลดิกเข้ามาเจอนางก็ได้เข้าใจเรื่องราวทุกอย่างรวมถึงได้รู้ด้วยว่าฮอลลี่มีคู่แฝดอีกคนนั่นก็คือแอนนี่ ตัดมาที่ตอนค่ำคู่แฝดได้เอาเงินเก็บของตัวเองทั้งสองคนมารวมกันเพื่อเหมาเรือ คิว อี สอง จำลอง แล้วก็จัดเป็นงานดินเนอร์ส่วนตัวบนเรือ คิว อี สอง จำลองนั้น จากนั้นก็ได้พาพ่อและแม่ของทั้งคู่ให้มากินมื้อค่ำด้วยกัน พี่นิกแกได้เจอเมียเก่าอีกครั้งที่คราวนี้แต่งหน้าแต่งตัวมาพร้อม ก็ตะลึงในความสวยของเธอ เพราะอลิซาเบธนางก็ยังสาวแล้วก็ยังสวยอยู่มาก และในค่ำวันนั้นนิกและอลิซาเบธก็ได้กินข้าวกันสองคนบนเรือ คิว อี สอง จำลอง ในวันต่อมาก็ถึงเวลาที่ต้องจากกัน แต่ปัญหาก็คือแอนนี่และก็ฮอลลี่ได้พยายามแต่งตัวให้เหมือนกัน ทำให้พ่อและก็แม่ไม่มั่นใจว่าคนไหนคือฮอลลี่และก็แอนนี่กันแน่ เด็กๆได้ยื่นข้อเสนอให้ทั้งสี่คนไปแคมปิ้งกัน ถึงจะยอมบอกว่าคนไหนเป็นแอนนี่ แต่ก็จะกลับไปอังกฤษกับแม่ ซึ่งเมียดิกก็ไม่มีทางยอมแน่นอน เพราะนางก็กำลังจะแต่งงานกับนิกปาร์เกอร์อาทิตย์หน้าแล้ว อลิซาเบธจึงได้เสนอให้เมียดิกนั้นไปด้วย แต่ถึงเวลาไปจริงๆ นางก็ได้ถอนตัว เพื่อให้เมียดิกได้มีเวลาปรับตัวเข้ากับครอบครัว และก็ปรับตัวเข้ากับเด็กๆด้วย และนั่นก็ไปเข้าทางเด็กทั้งสอง ฮอลลี่และก็แอนนี่พยายามแกล้งเมียดิก ซึ่งโดยปกตินางก็ไม่ใช่สายรักธรรมชาติและก็การเดินป่าอยู่แล้ว ระหว่างเดินทางไปที่แคมป์ก็ยังต้องจอดพักตลอดเวลา ฮอลลี่ค่อยๆเอาก้อนหินเติมใส่กระเป๋าของเมียดิกทีละก้อนทีละก้อน ส่วนแอนนี่ก็หยิบกิ้งก่าใส่ขวดน้ำแล้วก็ยื่นให้เธอกิน นั่นยิ่งทำให้เมียดิกประสาทเสียไปใหญ่ เมื่อไปถึงแคมป์หลังจากที่อาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย นางก็รีบกินยาแล้วไปเข้านอน เพื่อให้จบวันไวๆ แต่เมื่อตื่นมาในตอนเช้า นางก็ได้พบว่าตัวเองกำลังลอยคออยู่ในทะเลสาบ นั่นก็เป็นเพราะฝีมือของฮอลลี่และก็แอนนี่อีกเช่นเคย นั่นยิ่งทำให้นางสติแตก เมื่อขึ้นจากบึงมาได้ก็โวยวายใส่นิโคลัสใหญ่ และก็พูดว่าทันทีที่ฉันแต่งงานกับคุณ ฉันจะส่งไอเด็กแฝดนี่ไปโรงเรียนประจำที่สวิตเซอร์แลนด์ พร้อมกับยื่นข้อเสนอว่าจะเลือกใครระหว่างฉันกับลูก พินิกหลังจากที่แกหน้ามืดมาทั้งเรื่องก็ตาสว่างจนได้ แกตอบแบบไม่ต้องคิดเลย แกเลือกลูกครับ นั่นทำให้เมลดิกโกรธจนเนื้อเต้นเลย และการแคมปิ้งก็จบลงในวันนั้น นิโคลัสได้พาลูกคู่แฝดของเขากลับมาที่บ้าน อลิซาเบธได้เห็นก็แปลกใจว่าเมลดิกไปไหน นิโคลัสจึงเล่าเรื่องราวให้ฟัง พร้อมกับโชว์แหวนมั่นที่ถูกเมลดิกปาใส่หน้า ก็เป็นอันว่าแผนการขั้นแรกของคู่แฝดจอมจุ้นก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ในเย็นวันนั้นทั้งสี่คนก็ต้องทำอาหารกินเอง เพราะว่ามาร์ตินและก็เชสซี่ออกไปตั้งแคมป์กันกลายเป็นคู่รักอีกคู่หนึ่ง ในคืนนั้นนิโคลัสพาอลิซาเบธลงไปดื่มไวน์ที่ห้องไวน์ของเขา แล้วก็โชว์ให้ดูว่าเขาได้ไปกว้านซื้อไวน์ที่ดื่มในงานแต่งของทั้งคู่เมื่อ สิบเอ็ด ปี เก้า เดือนที่แล้วมาจนครบทุกขวดเลย นั่นทำให้อลิซาเบธซาบซึ้งถึงกับน้ำตาไหล แต่ยังไม่ทันจะสานต่ออะไรไปมากกว่านั้น มาร์ตินและก็เชสซี่ก็กลับมาที่บ้านพอดี ในวันรุ่งขึ้นอลิซาเบธก็ต้องพาแอนนี่กลับไปที่ลอนดอน จึงได้บอกลากับนิกและก็ฮอลลี่ท่ามกลางความเศร้าของฮอลลี่และก็แอนนี่ที่ทั้งคู่ต้องจากกัน ระหว่างทางอลิซาเบธและก็แอนนี่ก็นั่งเหม่อลอย คิดไปต่างๆนานา แต่เมื่อถึงบ้านฮอลลี่และก็นิโคลัสได้ออกมาแล้วก็ทักทายทั้งคู่ นั่นเป็นเพราะว่าทั้งสองคนได้นั่งเครื่องบินคองคอร์ดซึ่งเป็นเครื่องบินเร็วเหนือเสียง มาถึงที่อังกฤษก่อน และนิโคลัสก็พูดว่าผมเคยทำพลาดไปแล้วหนึ่งครั้งที่ปล่อยให้คุณกับลูกไป ครั้งนี้ผมจะไม่ทำพลาดอีก แล้วหนังก็ได้จบลงครับ